ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในซีรีส์ของการขุดจะเป็นในส่วนของเหรียญ TRX นะครับผมแล้ววันนี้นะครับก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า TRX House นะครับผมก็ยังคงบอกเหมือนเดิมนะครับว่าการลงทุนน่ะมันมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ชมที่ชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่การรีวิวการใช้แอปนะครับ ผู้ลงทุนนะครับ ควรต้องศึกษาวิธีการใช้อย่างละเอียดนะครับ ก่อนที่จะลงทุนนะครับ วันนี้ฮะจะเป็นในส่วนของ TRX House นะครับ ตอนนี้ก็เปิดเว็บไซต์มาปุ๊บหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายในฟังก์ชันต่างๆนะครับของ TRX House นะครับผมว่าเขามีฟังก์ชันอะไรต่างกับที่เรารีวิวมาบ้างนะครับ ก่อนอื่นทางตัวเว็บไซต์เนี้ยนะครับก็มีคล้ายๆแบบเป็นหนังสืออนุญาตทางกฎหมายหรือจดทะเบียนอะไรเงี้ยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์รายละเอียดนะครับ หนังสือที่ยืนยันทางกฎหมายนะครับ ทางด้านล่างเลยแล้วกันให้เพื่อนๆไปคลิกดูเอาเองนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของลิงก์กลุ่มของเขาอะนะครับ ในการเล่นเจ้าตัวนี้นะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังก์ชันก่อนนะครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่การรีวิวไม่ได้เป็นการเชิญชวนการลงทุนนะครับ ผู้ที่จะมาลงทุนควรศึกษาวิธีการก่อนที่จะลงทุนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมไปเจอฟังก์ชันนี้มาครับ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับระบบทีมนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตรงหน้าจอใหญ่ๆเลยก็ได้ ฟังก์ชันตรงนี้นะฮะเป็นระบบทีมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวเราใช่ไหมครับ ที่เป็นคนแรกนะครับที่ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือเราจะเป็นเลเวล1ดังภาพเลยเห็นไหมครับ เราจะได้ยอด 10% ของการฝากทั้งหมดของผู้ที่เป็นเลเวล2ที่เราไปแชร์ให้เขาสมัครตามลิงก์เรานะครับแล้วผู้ที่เป็นเลเวล2นะครับเขาก็จะกระจายลิงก์ต่อนะครับไปยังผู้ที่เป็นเลเวล3นะครับ คนที่มารับช่วงต่อนะครับ แชร์คล้ายๆแชร์ลูกโซ่กันอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ผู้ที่เป็นเลเวล2ก็จะได้ 5% ของยอดฝากของผู้ที่เป็นเลเวล3แล้วผู้ที่เป็นเลเวล3ก็จะได้ยอด 2% จากยอดฝากทั้งหมดของผู้ที่ ถัดจากเลเวล3เป็นต้นไปนะครับผมก็มีอยู่ระดับ3เลเวลนี่ระบบทีมนะครับผมยิ่งเราแนะนำเพื่อนมากนะครับ ก็จะได้จำนวนเงินมากอะไรทำนองนั้นนะครับ อันนี้ในส่วนของระบบทีมนะครับที่เราสามารถแชร์เพื่อรับนะครับในส่วนของเหรียญโปรโมชั่นได้ไอเหรียญโปรโมชั่นเนี่ยมันถ้าสมมติมันเข้าID เราอะนะครับ มันก็จะถอนได้โดย unlimit เลย นะครับ ถอนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่ความขยันว่าเราสามารถแชร์แล้วให้เพื่อนมาสมัครต่อได้หรือเปล่านะครับ อย่างตัวผมทำคลิปมาเป็นการรีวิวนะครับ แต่ว่าผมอ่ะก็จะปัก ลิงก์อะนะครับอยู่ด้านล่างเป็นลิงก์สมัคร แต่จริงๆมันเป็นลิงก์ของผมนั่นแหละที่ผมจะบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆ อยากให้เพื่อนๆศึกษาก่อนนะ ศึกษาก่อนว่าการลงทุนเป็นยังไง สามารถทักมาหาผมได้ทางเพจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันอันนี้ก็จบไปในส่วนของระบบทีมนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของการขุดการอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำการนะครับฝากถอนให้ดูเลยดีกว่าว่าเว็บนี้ฝากถอนยังไง แน่นอนครับผมก็ลงทุนน้อยๆนะลงทุนเว็บละ100นะครับ <laughs> เว็บละ100เหรียญนะครับก็เท่ากับประมาณ 200-300 บาทนี่แหละนะครับลงทุนไปทุกเว็บเลยนะครับอ่ะก็คอยดูกันว่าเว็บไหนจะปิดตัวลงก่อนนะครับแต่เว็บนี้ก็มีใบ อนุญาตทางกฎหมายนู่นนี่นั่นอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอ่ะผมจะฝากไป 100 เหรียญ TRX นะครับซึ่ง rate ตอนนี้อยู่ที่290ถึง300 ประมาณนั้นฮะเดี๋ยวฝากให้ดูเลยมาที่หน้าจอ Binance ของเรานะครับ เลือกเหรียญ TRX Tron นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็พิมพ์ address ในส่วนของที่เราจะต้องฝากไปนะครับ ก็ address เหรอครับ หาตรงไหนอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับให้ไปดูนิดนึง ก็มาหน้านี้นะครับ แล้วก็ deposit ตรงนี้ใช่ไหมครับ Deposit ตรงนี้เราก็จะได้ลิงก์นะครับ copy ลิงก์มานะครับ แล้วก็กลับไปหน้าเดิมฮะที่ Binance เรา พอมาหน้า Binance แล้วก็ address ตรงนี้ครับ เราก็วางไปเลยนะครับพอวางไปแล้วเสร็จแล้วอ่ะผมจะฝาก 100 ใช่ไหม อย่างนี้นะครับ ก็เสียค่า fee นะครับ เหมือนที่ผ่านๆมาก็คือเสียค่า fee 1นะครับ เท่ากับว่าเราจะฝากเข้าที่ในส่วนของ ตัวเว็บไซต์นะครับ TRX House ได้ 99 เหรียญเท่านั้นนะครับ ค่า fee 1 อันนี้คือฝาก 100 นะ ผมก็กดไปนะฮะเมื่อทำการฝากเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็เนี่ยฮะรอนะครับ รอ process ก่อนนะครับ ให้มันขึ้น complete นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปดูที่หน้าจอของเว็บไซต์ TRX House นะครับผมถึงหน้าจอนี้เลยครับ สังเกตว่าเหรียญเพิ่มขึ้นแล้วทำไมถึงเพิ่มขึ้น 1,159 เหรียญ จริงๆ เพิ่มแค่ 99 เหรียญนะครับ 60 เหรียญเอามาจากไหน เอามาจากตรงนี้เลยฮะ ไปที่ trading ตรงนี้ครับกำลังขุดต่อวันของเราคือ 6%นะครับผม นี่คือกำลังขุด นะ ก็เนี่ยฮะ ผมมารับ receipt ตรงนี้นะครับ รับในกำลังขุด 60 ของ 1,000 นะครับ 6%อะของ 1,000 ตะกี้นะครับ คือ 60 TRX ก่อนที่เราจะฝากไปครับ ผมมารับตรงนี้นะครับ ส่งผลให้ตอนนี้นะครับก็ 99 บวก 60 นะครับ แล้วก็บวกไปอีก 1,000 นะครับ ก็กลายเป็น 1,159 เหรียญ TRX นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสาธิตในการถอนให้ดูนะครับ ให้มาคลิกที่ตรงนี้เลยฮะ เมื่อคลิกเข้ามาจะเจอกับหน้าจอแบบนี้ครับ ตอนนี้นะครับก็มีเหรียญอยู่ 1,159.00 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Basic Account ทั้งหมดนะครับ จริงๆ มันมี Promotion Account เดี๋ยว Promotion Account เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้อีกทีนะว่ามันคือเงินจากอะไร ตอนนี้ผมมีศูนย์เห็นไหม อันนี้คือวันแรกที่ผมสมัครนะครับ แล้วก็ลงคลิปในคราวเดียวกัน สังเกตว่าเราจะถอนได้ 2.47 เหรียญ นะครับแต่ถ้าหากเราฝากมา 100 เหรียญเราก็จะถอนได้ 2.5 เหรียญยิ่งฝากเยอะก็ยิ่งถอนได้เยอะอะไรประมาณเนี้ยนะครับเว็บไซต์แบบนี้นะครับก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะคืนทุนก็นานอยู่นะกว่าเราจะได้ครบ100เหรียญนะครับก็สักพักใช้เวลาสักพักนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากเราคืนทุนแล้วจากนั้นคือกำไรหมดนะครับอันนี้ผมก็ลงน้อยๆให้ดู100เหรียญนะครับเพื่อนๆก็ต้องเช็คในส่วนของความเชื่อถือของทางเว็บไซต์ให้ดีละกันเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างให้ทั้งหมดให้เพื่อนๆเช็คดูนะครับซึ่งตัวผมก็ไม่การันตีเหมือนกันว่าเจ้าเว็บไซต์เนี่ยเขาจะปิดตอนไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงก็มีบอกทำนองว่าจะเปิดถาวรเปิดจริงเปิดจ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้นะครับสามารถเล่นได้ก็เขาเพิ่งเปิดนะครับก็ถอนมาเลยนะครับ 2.7 ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตการถอนให้ดูนะครับ 2.47 เหรียญใช่ไหมครับแล้ว address ตรงนี้คือ address กระเป๋าในส่วนของ Binance ของเรานั่นเองนะฮะแล้วด้านล่างก็เป็น password นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ในส่วนของ address กระเป๋า Binance ผมแล้วก็ confirm ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้ผมได้กด confirm ไปแล้วแล้วเหรียญก็ลดไปแล้วนะครับใน อัตราส่วนก็คือ 2.47 นะครับจากเหรียญทั้งหมดนะครับ 2.47 เหรียญตรงๆนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะสลิปให้ดูแล้วกันว่าเข้าจริงหรือเปล่านะครับตรงหน้าจอเลย นะครับ ในส่วนของการแชร์นะครับให้เพื่อนๆคลิกที่แชร์ตรงนี้นะเสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นเป็น QR code นะครับ QR code แล้วก็ลิงก์แชร์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถ copy ลิงก์ของตัวเองก็ไปวางให้เพื่อนๆคนอื่นเข้ามาสมัครต่อได้เลยนะครับถ้าเขามาสมัครต่อเราจะได้อะไรครับเราจะได้ในส่วนของคล้ายๆค่าคอมมิชชั่นนั่นแหละนะครับมาโผล่ตรงนี้นะครับโปรโมชั่นเนี่ยตรงนี้เราจะได้เหรียญเพิ่มแล้วพอได้ตรงนี้ปุ๊บให้เราถอนได้แบบ Unlimited เลยนะครับเราสามารถถอนได้ตลอดโดยการคลิกที่ตรงนี้นะครับพอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับให้เราคลิกที่ตรงนี้ฮะ Basic Account เป็นโปรโมชั่นของผมยังเป็น0อยู่นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าแบบเราไปแชร์ให้เพื่อนๆเขามาสมัครต่อเราก็จะได้เงินตรงนี้เป็นเหรียญ TRX นั่นเองนะครับเราสามารถถอนได้แบบ Unlimited เลยเท่าไหร่ก็ได้ครับเท่าที่เรามีนะครับกลับมาสู่หน้าจอแชร์ก่อนแล้วกัน นะครับก็จะมีอยู่ 2 ส่วนเป็น QR code กับเป็นลิงก์แล้วกันนะครับเดี๋ยวไอ้ลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับผมก็จะแปะเป็นลิงก์ของผมนั่นแหละนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากลองมา เล่นในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ผมได้นะครับแล้วก็เอาลิงก์ของตัวเองไปให้เพื่อนๆคนอื่นเขาสมัครก็ได้นะครับแต่นะครับเอาละฮะแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือฟังก์ชันทั้งหมดของเว็บไซต์ของ TRX House นะครับผมก็ยังเน้นย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับผู้ที่จะลงทุนควรศึกษารายละเอียดของเว็บไซต์หรือว่ายอมรับในความเสี่ยงให้ได้นะครับผู้ที่ลงทุนนะครับควรศึกษาเว็บไซต์หรือวิธีการลงทุนหรือทุกอย่างให้ดีก่อนที่จะลงทุนแล้วกัน นะครับ ตัวผมก็ไม่มีอะไรแนะนำมากในส่วนของการลงทุนจะลงไม่ลงอันนี้อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับก็ยังเน้นย้ำเสมอว่าคลิปนี้เป็นการรีวิวไม่ได้เป็นการเชิญชวนการลงทุนจะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้แล้วแต่เลยนะครับสามารถดูได้จากซีรีส์นี้นะครับส่วนคลิปถัดไปจะเป็นเว็บไซต์อะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันส่วนเว็บไซต์เนี้ยก็มีโผล่ขึ้นมา1ฟังก์ชันที่แปลกๆใหม่ก็คือระบบทีมนั่นเองนะครับก็ทำให้เราได้เงินเพิ่มถ้าเราไปแชร์หรือว่าได้ลูกทีมเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะใช้สติในการลงทุนกันนะครับสวัสดีครับ